สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมดวลดาบฟันกบว่ายน้ำนั่งสมาธิออกโลก นั่นก็คือ Star Wars Jedi Fallen Order เราไปลุยเนื้อเรื่องกันเลย Let's go โดยในภาคนี้จะเล่าถึงคาร์ลแคสติสพาดาวันหนุ่มสุดเฟี้ยวที่รอดจากปฏิบัติการ Order 66 เขาได้มาหลบอยู่ที่ดาวบรักกาโดยเป็นพนักงานเศษเหล็กอยู่มานานมาก แต่ก็ได้ใช้พลังฟอร์สช่วยเพื่อนร่วมงานไว้รอบเดียวเท่านั้นเป็นเรื่องเลย จนมีคนได้ไปฟ้องพวก Empire จากนั้นก็ส่ง Inquisitor มาล่า จนกรีซกับเซียก็ได้มาช่วยแคลโดยพาขึ้นยานหนี แต่ก่อนจะขึ้นยานหนีก็ได้ซัดกันไปรอบหนึ่ง ดุเดือดกันเลยทีเดียว
Training after all. Who was your master, Padawan?
จะขนาดไหนเชียว อือ เขาได้ถามเซียว่าพวกเขาเป็นใคร เซียได้บอกว่าตนเองนั้นเป็นอดีตเจไดที่ละทิ้งฟอร์สเพราะเรื่องราวในอดีต และเป้าหมายของพวกเขาก็คือจะฟื้นฟูเจไดโดยมีสมาชิกอยู่แค่บนยานนี้ 3 คน โดยเริ่มที่ดาวโบกาโน บนดาวโบกาโน เซียให้แคลมาตามหาข้อมูลในการฟื้นฟูเจได และระหว่างทางเขาได้เจอหุ่นบีดีวันที่จะเป็นคู่หูคู่ซีของเขา โดยบีดีวันได้ฉายโฮโลแกรมของเอโนโคโดวากูอ่านถูกไหม ถูกแหละ ซึ่งโฮโลแกรมได้บอกว่าข้อมูลต่อไปอยู่ที่ดาวเซโฟกลางพายุที่เงียบสงบ ซึ่งจะเป็นข้อมูลในการฟื้นฟูเจได โดยโคโดวาจะมีเงื่อนไขในการโผล่มาคือช่วงเวลาที่เหมาะสมและสถานที่เหมาะสม จากนั้นเขาก็ได้กลับไปที่ยานและเล่าทุกอย่างให้เซียฟัง เซียเลยบอกว่าโคโดวานั้นเป็นอาจารย์ของเซีย ทั้ง 3 คนได้มาที่ดาวเซโฟและลงจอดกลางพายุตามข้อมูลที่โคโดวาบอก แต่พอลงจอดก็เจอพวก Empire เพียบเลยก็ซัดไปหาข้อมูลไป
Keep your sights on him. Whole squad is down. Found the Jedi!
จนเขาได้ข้อมูลจากโคโดวาที่โผล่มาเป็นโฮโลแกรมบอกว่าให้ไปหาจาฟูจาฟูจาฟูเป็นเผ่าพันธุ์วูกี้ที่ดาวคาชิคาชิกถูกปะวะ โดยระหว่างทางเซียได้เล่าอดีตของตัวเองว่า เคยมีลูกศิษย์ชื่อจิลล่า ซึ่งระหว่างการกวาดล้างทั้งคู่กำลังช่วยเด็กๆ แต่เซียก็โดนจับไปทรมาน แต่เซียเล่าว่าตนเองไม่ได้บอกข้อมูลอะไร ระหว่างโดนทรมาน แล้วก็แอบหนีมาได้ จากนั้นเลยตัดสินใจตัดขาดพลังฟอร์สทั้ง 3 คนได้มาถึงที่ดาวคาชิโดยตอนที่มาถึงบนดาวนั้นได้มีการนัวกันอยู่เขาเลยแจมซะเลย
I can't!
That's a lot of lasers. So that fires the cannons.
และได้เจอกับซอลกอเรล่า ซอลได้บอกว่าพวกเขากำลังช่วยวูกี้ที่ถูกพวกเอ็มไพร์จับไป เขาเลยขอช่วยด้วยจนสำเร็จ แต่พอช่วยสำเร็จก็ไม่เจอทัฟเฟิลเลยบอกซอลว่าถ้าเจอให้บอกด้วย ซอลเลยบอกว่าได้ถ้าเจอเดี๋ยวติดต่อไป จากนั้นก็กลับมาที่ดาวเซโฟ บนดาวเซโฟเขาได้หาข้อมูลต่อ แต่ระหว่างทางก็เจอกับ Second Sister และเธอนั้นก็รู้เรื่องโฮโลแกรมของเขาแล้ว แล้วก็จะขัดขวาง จากนั้นก็ฟัดกัน
That was nothing.
แต่ด้วยฝีมือที่ห่างชั้นกัน เขาก็เลยแพ้ และ Second Sister ก็เปิดหน้ากากมากลายเป็นทิลล่าได้เผยตัวเอง และเล่าอดีตของตัวเองว่าเซียได้หักหลังตนเอง เลยโดนจับแล้วก็เตือนเขาว่าระวังไว้ด้วย เดี๋ยวจะโดนหักหลัง จากนั้นไม่นานระหว่างทางกลับไปยาน เขาก็จอดับครับ โดนลักพาตัว เขาได้ตื่นขึ้นมาอยู่ในคุกที่ไม่รู้ว่าเป็นดาวอะไร แต่รู้ว่าโดนจับโดยนักล่าค่าหัว แล้วก็ได้หนีออกจากคุกมาได้ แต่ตรงสุดทางที่ออกก็คือ arena แล้วก็มันเหมือนเป็นกิจกรรมของคนที่จับมา ก็ตัดไปที
I smell blood and money! Tonight, we... You think that was... Watch out! What showmanship!
จากนั้นกรีซก็ได้ขับยานเข้ามาพาเขาออกไป เขาเริ่มระวังระแวงเซียจากที่ทิล่าบอก แต่ไม่นานซอลก็ได้ติดต่อเข้ามาว่าเจอทัฟเฟิลแล้ว เขาได้เจอกับทัฟเฟิล ทัฟเฟิลบอกเขาว่าสิ่งที่ตามหาน่ะมันอยู่บนต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดของดาวดวงนี้ และเมื่อเขาไปถึงโฮโลแกรมคอร์โดวาก็ได้ปรากฏขึ้นมา และบอกว่าแอสเทเรียมอยู่ในดาวดัตโทเมีย และระหว่างนั้น Night Sister ก็โผล่มา จากนั้นก็ซัดกันไปอย่างมัน
Found you again! You're done hurting this world.
เขาได้กลับมาที่ยาน และเซียได้บอกความจริงกับเขาว่า ระหว่างที่ตนเองโดนทรมาน ได้บอกข้อมูลของทิวล่าว่าทิวล่าอยู่ไหน และทิวล่าก็โดนจับตัวไปเหมือน training เข้าสู่ dark side เซียรู้สึกผิดมาก และมันเป็นตาบาปของเซียไปตลอด และทั้ง 3 คนก็มาที่ดาวดัตโทเมีย เขาได้เจอกับเมอร์ลินที่เป็น Night Sister คนสุดท้าย หรือว่าแม่มด เมอร์ลินได้ไล่เขากลับไป เพราะเมอร์ลินบอกว่าพวกเจไดมาบุกสถานที่และพากพวกพ้องพี่น้องเขาไปหมด แต่เขาไม่กลับและจะลุกลี้ลุกลนหา แอสเทรียมต่อ จนเข้าไปในวิหารและเห็นภาพอดีตตอนที่มีคำสั่งกวาดล้างเจไดตอนที่อาจารย์ของเขาสละชีวิตให้เขาหนีได้ จังหวะนั้นเองเขาก็โทษตัวเองมาตลอดว่าตนเองอ่อนแอเลยทำให้อาจารย์ต้องตาย และมันเป็นแผลในใจทำให้เขาใช้ Force ได้ไม่เต็มที่ และเขาก็ได้เจออาจารย์ตนเองเหมือนเป็นภาพในมิติหนึ่ง และเขาก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เลยบีบ lightsaber แตกจากนั้นไม่นานก็กลับไปที่ยาน และระหว่างทางก็เจอชารอนมาริคอส อดีตเจไดที่หนีมาอยู่ดาวดัตเทเมีย และเรียนรู้เวทของแม่มดได้ชวนเขาเข้าสู่ dark side แต่เขาไม่เข้า และขณะนั้นเองเมอร์ลินก็ได้มาพบสองคนนั้นคุยกัน และโกรธมากเพราะทารอนบอกเมอร์ลินว่าพวกเจไดนั้นชั่วร้ายไม่ดี แต่กลับชวนเขาที่เป็นเจไดมาเป็นพวก เมอร์ลินเลยปลุกผีไล่อาละวาดเขาเลยต้องหนีมาที่ยาน เพราะว่าไม่มี lightsaber ที่จะสู้ และเซียได้บอกกับเขาว่าหลังจากรู้ว่าเทลล่าเข้าสู่ dark side แล้ว ตัวเองก็โกรธแบบหืมหืมโกรธมากทำให้ตนเองจะเข้าสู่ dark side ด้วย จังหวะนั้นเลยตัดจากพลังนี่แหละคือความจริง จากนั้นเซียก็ได้พาเขาไปที่ดาวลิมอ่านถูกป่าวะ LIUM เพื่อสร้าง lightsaber ใหม่ และกลับมาที่ดาวดัตโทเมียอีกครั้ง เขาได้ไปอยู่ที่เดิม แต่รอบนี้เขายอมรับความผิดพลาดและไม่โทษตัวเอง ยอมรับความจริงแล้วก็เข้าวิหารได้ แต่ก็เจอกับเมอร์ลิน แล้วก็ได้บอกเมอร์ลินว่าเจไดน่ะไม่ได้ชั่วร้าย เมอร์ลินเลยบอกว่าตอนตนยังเด็กเขาได้เห็นพวกตัวเองโดนสังหารและทารอนก็โผล่มา ทั้งคู่ได้ปรับความเข้าใจกันและกลายเป็นมิตรและร่วมมือกันซัดทารอนไอเจได ห่วยๆ
I was wrong to think you could stand with me! Die, world! What is this?
It's like you said, Malicos. Dathomir will be your grave.
แล้วก็ได้เจอแอสเทรียม จากนั้นเมอร์ลินก็ขอเขาติดตามไปด้วย ขอขึ้นยานด้วย อยากเดินทาง ทั้ง 4 คนได้กลับมาที่ดาวโบกาโน มาที่วิหาร แล้วก็ใช้แอสเทเรียม จากนั้นก็เห็นภาพเด็กจากโฮโลแกรม เห็นภาพที่ว่าเขาพาเหล่าเด็กๆมาฝึกเป็นเจได แล้วเหล่าลูกศิษย์ของเขาก็ได้โดนตามล่าและสังหาร ทำให้เขาเข้าสู่ dark side จากนั้นไม่นานทิวล่าก็โผล่มา แล้วก็มีการซัดกันเกิดขึ้น แต่คราวนี้ เหมือนทิวล่าจะเสียเปรียบ lightsaber ของทิวล่าได้หลุดมือ แล้วเขาก็ได้ไปจับจนเห็นอดีตของทิวล่า จากนั้นทิวล่าก็ได้ครอบครองโฮโลแกรมไป เขาได้กลับมาที่ยานพร้อมกับ lightsaber ของทิวล่า จากนั้นเซียก็เลยเลื่อนขั้นให้เขาจากพาดาวันเป็นเจไดเต็มตัวได้เลื่อนแล้วเว้ย และทั้งหมดก็ได้ไปที่ดาวนัว NUR นัวอ่านถูกแหละ เพื่อไปเอาโฮโลแกรมจากทิวล่าคืน จากนั้นก็ซัดกันหนุกมาก
Trilla, I saw what you've been through. You've experienced great suffering. It's not too late to
จนเขาได้เอาชนะทิลล่าไป จากนั้นดาร์ธเวเดอร์ก็โผล่มาจ้วงทิลล่าให้เพราะทำหน้าที่ล้มเหลว และทั้งคู่เขากับเซียก็ได้ร่วมมือกันสู้กับดาร์ธเวเดอร์ แต่ว่าพลังโคตรห่างโคตรไม่เท่าเทียม เลยจากสู้กลายเป็นหนีแทน โดยที่เซียได้ใช้พลัง Force ที่เป็นด้านมืด แต่เขาก็ห้ามไว้ แล้วก็ได้พังกระจกให้น้ำเข้ามา แล้วก็หนีอย่างปลอดภัย จนมาอยู่บนยานกันพร้อมหน้า พร้อมกับโฮโลแกรมที่ได้มา เขาได้เปิดใช้โฮโลแกรม และก็เจอสัญญาณของพลัง Force ที่สามารถชวนให้มาฝึกได้ แต่เขาตัดสินใจพังทิ้ง แล้วก็พูดโคตรเท่ว่าให้พลัง Force นำทางพวกเราดีกว่า จบ
So where to now?
ถ้าเนื้อเรื่องมีความผิดพลาดอะไรก็ขออภัย ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub หรือว่าดูอย่างเดียวก็ดี โอเคฮะ วันนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
Justice.